เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายก่อนเลยนะครับผม
ได้ค่ะ
นะครับได้ข่าวว่าจะ ผลงานเพลงนี้จะออกทาง YouTube ใช่ไหม
YouTube ค่ะชื่อช่อง
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวเรา
อ๋อ
TikTok
เอาเชื่ออ๋อโอเคโอเค
<laughs> ฮะ
ได้ได้ได้
ผลงานจะออกใน
YouTube ค่ะ
สีแดงนะครับผม
สีแดงอ๋อโอเค
นะครับ
ในสีแดงในสีแดง
ครับผม ใช่ครับ แล้วช่องอะไรครับ
ชื่อช่อง
ครับ
MickeyBoonyisa ค่ะภาษาอังกฤษค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเค จ้าจ้า ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็น้องก็ดูที่นี่นะครับคอลัมน์นะครับผมรุ่นBlack
ค่ะ
Devil นะครับผม900 วัตต์นะฮะ โอเค
ฝากอะไรถึง
ครับ
อ๋อวันนี้ ซื้อ
<laughs> ครับผม
มาซื้อค่ะวันนี้มาดูเครื่องเสียงค่ะจะเอาไปใช้จริงๆใช้งานค่ะก็รู้สึกว่าเออประทับใจที่นี่เพราะว่าเหมือนแบบเวลาขายแบบจริงใจเวลา
ดูเครื่องเสียงนะครับ ใช่ครับจริงใจมากครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ดีมากค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดสักเพลงนะครับ <laughs> นะครับเราจะเช็ดโดยการผ่านมิกเซอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าที่คอลัมน์นะครับผม นะฮะ
ทดสอบเช็ค two two
เอา ฟุก โอเค <laughs> เมื่อกี้ฟังดูแล้วใช่ไหมครับ
ทดสอบเช็ค two two ทดสอบเช็ค two two On my bags are packed and ready to go. I'm starting here outside your door, and I heard you up to say goodbye. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. Because I'm leaving on the jet lag. Don't know when I'll be back Again. Oh, babe, I had to go. I had to go. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. Because I'm leaving on the jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I had to go. I had to go.
โอ้ย สุดยอดจริงๆครับผมขอบคุณครับ ครับผมได้ได้ได้ ขอไทยสักเพลงหนึ่งนะครับ <laughs> ร้องทั้งวันยังได้เลยครับ
เพลงอะไรดีไหมคะมีแนะนำไหมคะมีแนะนำ
<laughs> ครับมีแนะนำ <laughs> อ่า
อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
เอาเพลงอะไรขอได้นะครับ
ขอได้ค่ะขอได้ เพลงอะไรนะคะ แวมไพร์
<laughs> นะครับลูกค้าขอเพลงนะ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตังได้กันเฮาก็ไปต้อยกันถึงวันแสนมวนใจ พอพบหูใจสาวชาวกรุงบ่เต้าใด ก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา ก็เพียงมาเหมือนเจอกับบ้านแล้วกาหูจักเพียงหน้าตาหูใจปั้นหรือเปล่า ถึงวันวันนี้บ่ใจมาคอยเฝ้าเป็นใจแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจ ได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา มาใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา อีกสักรอบแล้วกันเพิ่งพี่เพิ่งมาถ่าย ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา
ตอนนี้นะครับมาถ่ายกันหมดแล้วครับผม
ตา หวานๆจะไว้ใจได้กา
อ่า อ่า
ใส่ เอวลอยจะไว้ใจได้กา
นี่
นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บัดใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
สงสัยจะไม่ได้กลับแล้วฮะ
ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ
ครับครับครับ
Mickey Boonyisa ภาษาอังกฤษค่ะ MickeyBoonyisa ค่ะฝากด้วย
โอเคอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้ว TikTok เนี่ยลงบ้างไหมครับ
TikTok น่าจะ กำลังจะมีค่ะ
อ่า
แต่ว่ายังไม่มีฝากไว้ก่อนค่ะ
ครับผม
Mickey ค่ะ Mickey ขอบคุณนะคะ
มิกกี้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อืม